สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์เหมือนเดิมค่ะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่องของมาตราตัวสะกดไปนะคะ วันนี้เราก็จะได้มาเรียนในเรื่องของมาตราตัวสะกดเหมือนกัน แต่สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องของตัวสะกดที่มันสะกดตรงตามมาตราใช่ไหมคะ วันนี้เราจะได้มาเรียนในหัวข้อของตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรากันบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะจะมีทั้งหมดอยู่ 4 มาตรา ซึ่ง 4 มาตรานี้จะมีแม่อะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ 4 มาตรานี้มีทั้งหมดคือแม่กบ แม่กด แม่กล แล้วก็แม่กบค่ะ การสะกดไม่ตรงตามมาตราคือแบบไหน การสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราก็คือ การที่มีตัวสะกดหรือว่าพยัญชนะที่อยู่ในแต่ละแม่เนี่ยมีมากกว่า 1 ตัวขึ้นไป จากก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้ว สะกดตรงตามมาตราจะมีแค่แม่ละตัวเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่อีก 4 แม่ที่หลังนี้จะเป็นแม่ที่มีทั้งหมดอยู่หลายๆตัวพยัญชนะอยู่หลายๆตัวอยู่ในแต่ละแม่นั่นเอง ซึ่งจะมีประกอบด้วยแม่ กบ แม่กด แม่กล และก็แม่กบนั่นเอง ซึ่งอย่างที่ครูบอกคราวที่แล้วหรือว่าสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าการสังเกตแต่ละแม่ให้เราสังเกตที่ตัวที่อยู่ด้านหลังสุดใช่ไหมคะ อย่างแม่กบก็คือจะมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกด แม่กบ แม่กดก็คือตัวดอเด็ก แม่โกนก็คือตัวนอหนู แม่กบก็คือตัวบอใบไม้ เห็นไหมคะ อันเนี้ยก็คือเขาให้เป็นตัวหลักหรือว่าตัวในการอ่านออกเสียงของมันนั่นเอง ซึ่งวันนี้มีทั้งหมดอยู่ 4 แม่เอง เดี๋ยวเราจะไปดูไปพร้อมๆกันนะคะ แม่แรกกันเลย มาตราแม่กบ แม่กบจะประกอบด้วยพยัญชนะตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอละคัง เป็นตัวสะกด มีทั้งหมดอยู่ 4 ตัวนะคะ ซึ่งใน 4 ตัวนี้จะมีการอ่านออกเสียงตัวกอไก่เป็นตัวสะกด กอไก่เป็นตัวสะกดยังไง จำง่ายๆก็คือครูเคยบอกในห้องแล้วว่าในมาตราอีก 4 มาตราเนี้ยจะมีลักษณะก็คือคล้ายๆเหมือนแบบเขามีสมาชิกในแม่ของเขาเนี่ยเยอะๆหลายๆตัว ซึ่งจะต้องมีหัวหน้าของแต่ละแม่ใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยใน 4 ตัวเนี้ยหัวหน้าของมันก็คือตัวกอไก่นี้นั่นเอง กอไก่ตัวนี้นะคะ ถ้าเรามีตัวพยัญชนะตัวคอควาย ขอไข่ คอควาย คอระฆัง อะไรพวกนี้ประกอบด้วยหรือว่าปรากฏด้วย จะมีการอ่านออกเสียงเป็นตัวกอไก่เป็นหลัก ถ้าเป็นในการอ่านสะกดคำนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างคำศัพท์กันดีกว่า ซึ่งคำศัพท์ของมันก็จะมี ครูเอามามีคำว่าหมวก สุนัข คำว่าเมฆ คำว่าวัคซีน แล้วก็คำว่าฟักทองอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูในหน้านี้กันก่อนนะคะ ซึ่งในหน้านี้หมวก การสังเกตตัวสะกดครูบอกว่าให้สังเกตตัวที่อยู่ด้านหน้าสุดหรือด้านหลังสุดนะ ตัวที่อยู่ด้านหลังสุด อย่างเช่นคำว่าหมวกก็คือตัวกอไก่ สุนัขก็คือตัวขอไข่ คำว่าฟักทองก็คือตัวกอไก่ อันนี้ก็คือตัวงองูเป็นแม่กงนะคะ กงนะคะ อันนี้ก็คือคำว่าเมฆก็คือคอระฆังคำว่าวักก็คือวัคซีนก็คือคอควายคำว่าซีนก็คือนอหนูอ่ะคำที่ครูขีดเส้นใต้พวกนี้ก็คือเขาเรียกว่าตัวสะกด เรามาดูว่ามันจะใช้ยังไง อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ก็คือมีตัว กอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆัง การอ่านออกเสียงทั้งหมด 3 ตัวด้านหลังนี้จะใช้ในการอ่านออกเสียงสะกดคำก็คือใช้เป็นตัวกอไก่ อย่างเช่นคำว่าเมฆ ถ้าเราเขียนเป็นคำอ่าน อันนี้คือการเขียนเป็นคำศัพท์นะคะ อันนี้คือการเขียนเป็นคำศัพท์ ถ้าเราเขียนเป็นคำอ่านเมฆก็คือเป็นมเอก เมฆแบบนี้นั่นเอง อย่างหมวกเนี้ยมันตรงแล้วเราก็ไม่ต้องไปแก้มัน คำว่าสุนัขก็คือสออุ สุ นออะกอ นักนั่นเอง เห็นไหมคะ อันนี้คือการเขียนคำอ่าน เราใช้ตัวหัวหน้าของมันเนี่ยในการสะกดคำนั่นเอง ไปกันต่อเลย อันนี้คือตัวอย่างคำศัพท์ที่ครูเอามาให้ดูนะคะ ถ้ามีกอไก่เป็นตัวสะกดก็จะมีคำว่านกฮูก หมากรุก คำว่าผักนั่นเอง ถ้ามีขอไข่เป็นตัวสะกดก็คือคำว่ามุก ตัวเลข คำว่าสุนัขเหมือนเดิมเลย ถ้ามีคอควายเป็นตัวสะกดก็คือคำว่าเชื้อโรค เห็นไหมคะคำว่าพยัคฆ์คำว่านาค เรามาแปลคำว่าพยัคฆ์กันก่อน เด็กๆหลายคนยังไม่รู้จักคำว่าพยัคฆ์นี่เลย คำว่าพยัคฆ์เนี่ยแปลว่าเสือนั่นเอง เป็นคำที่เขาเรียกว่าคำไวยพจน์นั่นเอง แต่เราจะได้เรียนในตอนที่เราอยู่ประถมป.4 5 6 ก่อน คำว่านาคนี่หลายๆคนก็รู้จักละ อ่ะเรามาดูต่อไปคอละครังกันบ้าง คอละครังมีคำเดียวก็คือคำว่าเมฆนั่นเอง จบไปหนึ่งแม่ มาตราตัวที่2กันบ้าง ก็คือมาตราแม่กบแม่กบอบนี่นะคะ ซึ่งแม่กบจะประกอบด้วยตัวบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และก็พอสำเภา ทั้งหมด 5 ตัวนี้อ่านออกเสียงตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกด บอใบไม้เป็นตัวสะกดยังไง ถ้าคำไหนประกอบด้วยตัวปอปลา พอพานฟอฟัน และก็พอสำเภานะคะคำพวกนี้จะใช้ตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกด อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ก็คือ อันเนี้ย คือสมาชิกของมัน อันเนี้ยคือหัวหน้าของมันในการอ่านสะกดนั่นเอง พอเข้าใจไหมคะแล้วเราลองมาดูตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างของมันมีคำว่าจอบ คำว่าธูป คำว่าโทรศัพท์ คำว่ายีราฟ และก็คำว่าโลภเราลองมาดู อันนี้มันสะกดตรงตามมาตราอยู่แล้ว ก็คือมีตัวใบไม้ที่เป็นหัวหน้าของมันอยู่แล้ว ต่อไปคำว่าธูป ก็คือตัวปอปลา ธูปถ้าเราเขียนเป็น ตัวที่เป็นคำอ่านก็คือ ไม่ใช่สิ ธูปจะต้องเป็นทออู บอธูปใช่ไหมคะคำว่าโลภเหมือนกันก็คือลอโอ บอโลภ ยีราฟคำว่าลาฟก็คือรออา บอราฟ คำว่าโทรศัพท์ก็คือสออะ บอ ศัพท์ นั่นเอง อันนี้คือการเขียนคำอ่านนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะมาบอกว่าประโยชน์ของการอ่านมาตราตัวสะกดเนี่ยมีประโยชน์ยังไง เราลองมาดูในคำศัพท์ที่ครูนำมายกตัวอย่าง ถ้าเป็นบอใบไม้มีหลายคำเลย ครูยกตัวอย่างก็คือเช่นคำว่ากระสอบ คำว่าอาบน้ำ คำว่าประดับ เห็นไหมคะ คำที่ครูขีดเส้นใต้เห็นไหม ก็คือเป็นตัวสะกดของมาตราตัวนั้นๆนะคะ ถ้าเป็นตัวปอปลากันบ้าง ปอปลาก็คือเช่นคำว่าธูป คำว่าคำศัพท์ คำว่าบาป เห็นไหมคะ คำที่ขีดเส้นใต้ ถ้าเป็นตัวพอพาน บางคนจะแบบว่า พอพานคิดไม่ออกเลย เขามีเช่นคำว่าเคารพ คำว่าทัพพี คำว่าคำศัพท์ เห็นไหมคะ ซึ่งคำพวกนี้มันก็อยู่รอบๆตัวเราอยู่ละ คำศัพท์พวกนี้ แต่แค่เรายังคิดไม่ถึงว่า มันสะกดด้วยตัวพอพานหรือเปล่าใช่ไหมคะ ต่อไปเลย คำว่า for fun กันบ้าง ครูถามในห้องหลายๆรอบละ ทุกคนจะบอกครูแค่ว่ามีแค่คำว่ายีราฟเท่านั้นใช่ไหมคะ ส่วนมากคำที่สะกดด้วย for fun จะเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษนั่นเอง เช่นคำว่ายีราฟ ไมโครเวฟ เห็นไหมคะ คำว่ากราฟ เห็นไหม ส่วนมากจะเป็นคำที่มาจากต่างประเทศ ถ้าอย่างคำว่า ไมโครเวฟ ถ้าเขียนเป็นคำอ่านก็คือมอไอ ไม่ บวกคำว่าคอโอ โค แล้วก็บวกคำว่าวอเอบอ เวฟเห็นไหมคะก็คือเขียนเป็นคำอ่านเห็นไหมคะจากตัวฟอฟันก็คือเราต้องใช้หัวหน้าของมันใช้ตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดนั่นเอง ต่อไปเมื่อกี้มีคำว่าโลภใช่ไหมคะพอสำเภาพอสำเภามีอีกหนึ่งคำก็คือคำว่าราบเหมือนกันก็คือลออาบอลาบ ถ้าเราเขียนคำว่าลาบแบบนี้ มันจะมีความหมายเดียวกันกับอันนี้ไหมคะมีไหม ไม่มีลาบตัวนี้ก็คือเป็นอาหารพื้นเมืองของเราที่เอาเนื้อมาสับๆบนเขียงใช่ไหมคะแต่ลาภอันนี้แปลว่า ทรัพย์สินหรือว่าโชคลาภที่เราจะได้มาอย่างเช่นมีเงินมีทองหรือว่าถูกลอตเตอรี่อะไรแบบนี้เยอะแยะก็คือเป็นความหมายเห็นไหมคะความหมายคนละอันกันเลยตัวสะกดต่างกันความหมายก็ต้องแตกต่างกันเหมือนกันเห็นไหมคะ ต่อไปมาตราแม่กนกันบ้างแม่กนมีตัวนอหนู นอเนน ยอผู้หญิง รอเรือลอลิงและก็ลอจุฬาซึ่งหัวหน้าของมันก็คือตัวอะไรคะ นอหนูนั่นเอง แม่กนก็ต้องมีหัวหน้าเป็นตัวนอหนูนั่นเอง ที่เหลือก็คือเป็นสมาชิกของเขานอเนนยอผู้หญิงรอเรือลอลิงแล้วก็ลอจุฬาอันนี้คือสมาชิกของเขาอันนี้คือหัวหน้าจำได้ไหมพอจำได้ไหมคะ การจำก็คือเห็นไหมคะเสียงของเขาจะในโทนเดียวกันคล้ายๆกันก็คือนอหนูมีตัวนอเนนยอผู้หญิงเนี่ยก็มีลักษณะการเขียนคล้ายๆกันรอเรือแล้วก็ลอลิงแล้วก็ลอจุฬาเห็นไหมคะก็คือมีลักษณะเสียงที่คล้ายๆในโทนเดียวกันทั้งหมดนั่นเองเราลองมาดูตัวอย่างของคำศัพท์กันนะคะ คำศัพท์ของเขาก็คือมีคำว่าช้อนดอกคูณ กุญแจ ทหาร ฟุตบอล มีทั้งหมดแค่นี้ ตัวที่ครูทำสัญลักษณ์สีแดงไว้เห็นไหมคะก็คือเป็นตัวสะกดของเขา เดี๋ยวเราลองมาดู ว่ามันเป็นการสะกดยังไงคำว่าช้อนเนี่ยมันตรงตามมาตราแล้วก็คือเป็นตัวนอหนูใช่ไหมคะต่อไปดอกคูณถ้าเขียนเป็นการอ่านสะกดคำก็คือดออกอดอกเหมือนเดิมคูณก็จากตัวนอเนนก็ต้องกลายเป็นตัว นอหนูนั่นเองทหารทออะทะ บวกหออาตัวนอหนูนั่นเองทหาร ฟุตบอลเหมือนกันเลยฟออุดอฟุต บออนอ บอลเห็นไหมคะอันนี้ก็คือการเขียนสะกดคำ ต่อไปกุญแจบ้าง กออุนอกุลบวกจอเอ แจ อันนี้คือการเขียนคำอ่านนะคะ ต่อไปคำว่าวาน วออานอวาน อันนี้คือปลาวาฬนะคะ เรามาดูกันต่อ ตัวอย่างของเขาก็คือถ้าเป็นนอหนูเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราบ้าง เช่นคำว่าหนอน คำว่าฝัน คำว่าตู้เย็น ต่อไปถ้ามีนอเนนเป็นตัวสะกดแล้วอ่านยังออกเสียงเป็นตอนนอหนูบ้าง เช่นคำว่าคูณ คำนวณ อรุณ เราลองมาเขียนสักอันหนึ่ง อรุณ ออะอะ รออุนอ รุณ ประมาณนี้ ต่อไปถ้ายอผู้หญิงกันบ้างก็มีเยอะเหมือนกัน เช่นคำว่าเหรียญ ถ้าเขียนเป็นคำอ่านก็คือหอ รอ เอีย นอ เหรียญนั่นเอง ทำบุญ คำว่าบุญนะคะ ทออัม ทำ บวก บออุนอ บุญ บัญชีก็เหมือนกัน บออะนอ บัน บวกชออี ชี ต่อไปรอเรือกันบ้าง รอเรือก็มีเป็นตัวสะกดเหมือนกัน เช่นคำว่าอาหาร ออาอา บวกหออานอ หาร เกสร กอเอเก บวกสอนอ สอน ธนาคารก็คือทออะทะ บวกนออานา บวกคออานอ คาน เห็นไหมคะรอลิงกันบ้าง รอลิงเช่นคำว่าบอล ผลไม้ พยาบาล ต่อไปถ้ารอจุฬาอันนี้ก็แบบว่าบางคนต้อง คิดว่ามันไม่ค่อยมีคำไหนละ เช่นมีคำว่าปาวาน มีคำว่าทมิน เห็นไหมคะ ซึ่งถ้าแม่กลตัวหลักในการอ่านออกเสียงหรือว่าหัวหน้าของมันก็คือตัวนออะไรคะ นอหนูนั่นเองพอจำได้ไหม เหลืออีกมาตราเดียว มาตรานี้มีเยอะที่สุดเลยก็คือมาตราแม่กด ครูยังไม่เปิดดูนักเรียนคิดว่า มาตราแม่กดมีอะไรเป็นตัวหัวหน้าของมันคะ ตัวอะไรคะ ตัวดอเด็กนั่นเองเพราะว่าดอเด็กอยู่หน้าสุดเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราลองจะมาดู มาตราแม่กดเนี่ยจะมีพยัญชนะเยอะที่สุด มีประมาณ 20 กว่าตัว แต่ครูยกมาให้ประมาณนี้ก่อน มีทั้งหมดคือตัวดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ดอชฎา ตอปักตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอบฤษี แล้วก็สอเสือ ซึ่ง ลูกหรือว่าพยัญชนะสมาชิกของมันเนี่ยมีการอ่านออกเสียงคล้ายๆแค่ตัวเดียวก็คือคล้ายๆตัวดอเด็กในการสะกดอันนี้คือหัวหน้าของมันอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะอันนี้คือแม่กด เรามาดูตัวอย่างแม่กด มีคำว่าสมุด กระดาษ ตำรวจ คำว่าอูฐ คำว่ารถ คำว่าโทรทัศน์เราลองมาดูแต่ละอันอันนี้คือสะกดตรงตามมาตราละต่อไปกระดาษกันบ้างต้องเป็นกรอะ กะบวกดอาดอดาษนั่นเองตำรวจก็เหมือนกันตอำตำบวกหอรออัวดอ รวดนั่นเอง อูดออูดอ อูดอ่านยากง่ายกว่าตรงนี้ไหมคะถ้ามีใครอ่านสะกดคำเป็นออูถอฐานอูดแบบนี้ไหมอ่านยากแน่นอนใช่ไหมคะต่อไปรอโอดอ รถ ต่อไป ทออะดอ ทัด หรือว่าโทรทัศน์นั่นเองอันนี้คือการเขียนคำอ่านนะคะซึ่งเดี๋ยวครูจะมีคำศัพท์ให้ดูเลยแต่ละตัวพยัญชนะมีคำว่าอะไรบ้างถ้ามีดอเด็กเช่นคำว่ารดน้ำคำว่าวาดคำว่าเป็ด ถ้ามีตัวจอจานจอจานเช่นคำว่าปีศาจ ตำรวจขี้เกียจหลายๆคนใครเป็นบ้างเนี่ยขี้เกียจเนี่ยต่อไปชอช้างกันบ้างชอช้างเช่นคำว่า <coughs> บวช ประโยคคำว่ากริด ถ้าต่อเต่าเช่นคำว่า เมตตา ชีวิต สุภาษิตลองดูคำว่าชีวิตถ้าชีวิตเขียนเป็นคำอ่านก็คือชออีชีบวกวออีดอวิทเพราะว่าเป็นตัวดอเด็กนั่นเอง ต่อไปดอชดากันบ้างดอชดาเช่นคำว่ากฎก็คือถ้าเขียนเป็นคำอ่านก็คือกอโอดอกด มงกุฎก็คือมออุมอโองอมง กออุดอกุดนั่นเอง ต่อไปดอชดากันบ้าง ตอปักตากขอโทษค่ะตอปักตากกันบ้างตอปักตากก็เช่นคำว่าปรากฏคำว่านาฏนาฏตัวนี้มาจากนาฏศิลป์นั่นเอง ต่อไปถอฐานถอฐานเช่นคำว่าอิฐ คำว่าอัด คำว่าอูฐเห็นไหมคะมีเยอะเลย ถ้าเป็นทอนางมณโฑก็ยังมีเห็นไหมคะทอมณโฑก็คือคำว่าครุฑนั่นเอง ต่อไปทอผู้เฒ่าทอผู้เฒ่าคือคำว่าพัฒนา วัฒนธรรมเห็นไหมคะ ต่อไปทอถุง เช่นคำว่ารถ อุโบสถ โอสถ ต่อไป ทอทหาร วิทยุ ปราสาท บทบาท อันนี้คือ ทอทหารเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปทอธง ทอธงนะคะ เช่นคำว่าโกฏ อยุธยา ปฏิเสธ ไปต่อเลย ถ้าเป็นสอเสือก็มีเหมือนกัน สอเสือคือคำว่าโอรส รหัส พลาสติก ต่อไปสอศาลา สอศาลาก็คือเช่นคำว่าอากาศ ประเทศ คำว่าทิศ เห็นไหมคะ สอบฤษีกันบ้าง ก็คือมีคำว่า ยาพิษ วิเศษ กระดาษ เห็นไหมคะ รอบตัวเราทั้งหมดเลยคำพวกนี้ อ่ะ มาถึงช่วงท้ายกันละ ก่อนที่จะไปช่วงท้ายครูให้ดูก่อนคำพวกนี้การสังเกตพยัญชนะหรือว่าตัวสะกดก็คือให้สังเกตตัวที่อยู่ด้านหลังสุด ครูมาบอกกันก่อนว่าประโยชน์ของตัวสะกดมันมีประโยชน์ยังไง ถ้าหากนักเรียนจำตัวสะกดได้ทั้งหมดนะคะ ว่ามันอยู่ในมาตราแม่ไหนล่ะ มันจะง่ายต่อการอ่านสะกดคำ ซึ่งหลายคนบางคนเด็กๆหลายๆคนจะอ่านไม่ค่อยได้กันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านไม่ค่อยได้เนี่ยถ้าเรารู้ตัวสะกดเนี่ยจะทำให้เราอ่านง่ายๆขึ้น บางคนอย่างเช่นตัวสบฤษีอย่างเงี้ย บางคนจะมีใครอ่านไหมวออีวิสอเอสบฤษีอย่างเงี้ยมันก็ยากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสอเอดอเศษเนี่ยมันจะง่ายกว่า เข้าใจไหมคะ มันจะมีประโยชน์ในเรื่องของแบบนี้นั่นเอง อ่ะการบ้านมาถึงในช่วงของตอนท้ายคลิปละเราก็ต้องมีการทบทวนความรู้ใช่ไหมคะว่านักเรียนเข้าใจในเรื่องที่เราเรียนไปมากน้อยแค่ไหน ซึ่งวันนี้นะคะครูก็มีใบงานมาให้นักเรียนทำเหมือนเดิมเลย ก็คือให้นักเรียนนำคำที่กำหนดเขียนลงไปในช่องว่าง ซึ่งจะเป็นรูปไอติมนะคะ ให้นักเรียนแยกลงตามมาตราตัวสะกดนะคะ ซึ่งใบงานเนี่ยเดี๋ยวครูจะแนบให้ส่งตามเข้าไปให้กับนักเรียนในหลายกลุ่มนะคะ ซึ่งถ้าหากเหมือนเดิมเลย ถ้าหากผู้ปกครองคนไหนเนี่ยไม่สามารถที่จะปริ้นใบงานออกมาได้ก็ให้นำคำพวกนี้หรือว่านำคำที่ครูกำหนดให้เนี่ย ไปใส่ในสมุดภาษาไทย ซึ่งแยกเป็นมาตราแต่ละมาตราว่ามีอะไรบ้างอ่ะเราเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างคำใบงานของครูก็คือจะเป็นใบงานในรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ให้นักเรียนนำคำศัพท์ที่อยู่ในกรอบเห็นไหมคะ มาเติมลงไปในช่องว่างที่เป็นรูปไอติม ถ้าหากใครไม่มีสมุดก็คือให้เขียนเป็นแต่ละแม่แต่ละแม่ แล้วก็ให้นักเรียนนำคำมาเติม ซึ่งมันจะมีครั้งคำที่พยางค์เดียวแล้วก็2พยางค์ให้นักเรียนยึดพยางค์ที่อยู่ด้านหลังสุดก็ได้นะคะโอเคไหมคะ ให้ยึดหรือว่าให้ตามความเข้าใจนักเรียนก็ให้นำมาใส่เดี๋ยวยังไงถ้าใครเสร็จแล้วก็ให้ส่งเข้ากลุ่มไลน์เดิมเลยที่เป็น QR code ที่แยกเป็นกลุ่มห้องนะคะให้นักเรียนทำแล้วก็ส่งถ่ายส่งมาให้กับครูแล้วครูก็จะไล่ตรวจให้กับนักเรียนนั่นเอง ยังไงก็มาถึงในช่วงท้ายคลิปแล้วก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนแล้วก็พบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเนื้อหาการสอนประมาณนี้สำหรับนักเรียนคนไหนที่ ไม่ค่อยเข้าใจหรือว่ายังสับสนในเรื่องของการเรียนหรือว่าในเรื่องนี้ก็ยังไงก็สามารถทักในไลน์ส่วนตัวครูพีมาสอบถามได้นะคะถ้าหากคลิปนี้มีความผิดพลาดหรือว่ามีการแบบว่าสับสนว่าพูดผิดคำไหนก็ต้องขออภัยนักเรียนและก็ผู้ปกครองด้วยนะคะยังไงก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย